คร
ครับเวียัย่องกิจแอน
บ แก่นเชียร์แมนยูนะครับ
นะครับวันนี้นะครับ มีข่าวนะครับคอนกิดคอนบ่าวข่าวบอลนะครับ
เออ
เริ่มที่ข่าวแรกครับอีริกเซนใส่เบอร์ 14 ในเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ลง 3 เกมแรกยิงประตูได้จากฟรีคิกนะครับ ส่วนข่าวที่ 2 ครับลิซานโดร มาร์ติเนซใส่เบอร์ 6 ในสีเสื้อแมนยูครับ ข่าวที่ 3 ครับแมนยูเหลืออุ่นเครื่อง 2 นัดก่อนเปิดพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-23 ครับ ซึ่งจะเจอกับแอตเลติโกมาดริดกับราโยเบกาโนครับ ซึ่งเป็นเกมที่น่าดูมากเลยครับ
เมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายคลิปอัปเดต ข่าวบอลกันนะครับ ก็เลยมาถ่ายกันคืนนี้เมื่อคืนนี้มีบอลเตะนัดอุ่นเครื่องนะครับ ระหว่างเซาบวกกับลิเวอร์พูล เหลือเชื่อครับเป็นเซาบวกที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้1-0โดยได้ประตูจากเซตโก้นะครับ พรุ่งนี้ วันไหนครับ พรุ่งนี้นะครับมีบอลเตะตอน5 ทุ่มนะครับ
FA Community Shield นะครับ
อะไรเจอกับอะไรครับ
ลิเวอร์พูลเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium นะครับ
โอ้โหเป็นเกมใหญ่นะครับ เชื่อว่ามีแฟนหงส์และแฟนแมนซิตี้ รอชมกันมากมายนะครับ นัดนี้ถ่ายไหมครับ ถ่ายทอดสดไหม
ถ่ายที่ช่อง บีอินสปอร์ตมั้งครับ น่าจะประมาณนั้น
อ๋อโอเคครับ แล้วนัดนี้นะครับ อาริซอนกับโชต้าจะได้ลงไหมครับ
ก็ถ้าฟิตทันก็อาจจะได้ลงครับ แต่โจต้าไม่น่าได้ลงครับ เพราะว่า มีอาการบาดเจ็บแต่ของอลิสันเนี่ยเขาบอกจะให้ลงนัดเจอฟูแลมครับ
โอเคครับผม ติดตามช่องกิจแอนแกนเชียร์แมนยูด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ครับเจอกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวฟุตบอล
กินคอนบ่าวกินข่าวบอลนะครับ
โอ้โหมีผลครับนะครับสำหรับวันนี้
เจน ลาไปก่อนสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ